โอเคยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณกลับมาพบกับแอดกินกันอีกแล้วนะครับในอัปเดต Honkai Impact 3 ประจำอัปเดต patch 6.5 นะครับใน patch นี้จะมีตัวละครเข้ามาใหม่แค่1ตัวนะคือน้อง Susannah นะครับตัวละครน้องจะเป็นยังไงนะครับตัวละครจะดีขนาดไหนนะครับตัวละครน้องมี skill อะไรโดดเด่นบ้างแล้วก็ damage น้องเท่าไหร่กันบ้างแล้วมีอะไรที่ควรรู้ก่อนที่ตัวน้องจะเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลย
Captain on bridge.
いろいろあったからいっぱい書いちゃいました。踊りましょう。音楽が鳴りやむまで。えい、ふっや、えい。テンポを上げて。ごめんなさい。準備はいいですか？リズムに合わせましょう。
ตัวน้องเข้ามาก็เป็นตัวละครระดับ A นะครับเข้ามาเริ่มที่ A นะครับตัวละครสามารถเล่นฟรีได้นะครับก็คือตัวละครมีแจกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆหรือคุณอยากรีบคุณไปกดกาชาเอาก็ได้นะครับแล้วก็อาวุธซิงมาต้าเหมือนเดิมนะครับต้องกดกาชาเท่านั้นนะครับตัวน้องจะเป็นตัวละครสายใหม่ที่เป็นสาย damage กายภาพเน้น damage เลือดไหลเป็นหลักจะเป็นตัวละครสายใหม่เลยนะครับคือมันจะก้ำกึ่งระหว่างตัวละครสายกายภาพกับตัวละครสายเลือดไหลคือตัวน้องอ่ะเหมือนตัวเกมอ่ะอยากให้เป็นสายใหม่ก็คือเป็นสายเลือดไหลแต่ damage หลักๆยังคำนวณ on base กายภาพอยู่เพราะงั้นใครที่ main กายภาพหรืออะไรเงี้ยเอาน้องมาเล่นก็ได้นะครับแต่ว่าการปรับลูกเล่น skill จะเป็น ทางด้านเลือดไหลค่อนข้างเยอะนะครับ skill เด่นๆของน้องเขาจะมี skill เต้นนะครับ skill เต้นนี้คือจะเป็น skill เด่นนะครับตอนที่น้องกด skill ulti แล้วก็น้องจะเต้นนะครับก็จะมีการกดจังหวะเป็น rhythm การกดจังหวะเป็น rhythm สำหรับคนที่เล่นบนโทรศัพท์ จะไม่มีส่งผลอะไรมากคือคุณจิ้มที่หน้าจอปกติแต่สำหรับคนที่เล่นบน PC และใช้จอยหรือคีย์บอร์ดนะครับจะมีผลมาก ตรง skill อันนึงที่มันเขียนว่า rhythm นะครับมันจะอยู่ใน skill ท่าไม้ตายนะครับแล้วก็อันนี้นะครับถ้าคุณตอนแรกมามันจะเปิดนะครับการเปิดก็คือมันจะ random ปุ่มที่คุณตั้งเอาไว้อย่างเช่นปุ่มเดินปุ่มหลบปุ่มโจมตีปุ่ม skill วุฒมันจะ random ขึ้นมาให้คุณกด นะครับถ้าคุณเล่นโดยคีย์บอร์ดหรือเล่นด้วยจอยนะครับจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าคุณปิดมันจะกลายเป็นคุณกดปุ่มเดียวก็คือปุ่มท่าไม้ตายแค่ปุ่มเดียวนะครับก็คือกดให้ตรงจังหวะก็พอนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบสุ่มปุ่มก็ให้เปิดนะครับถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ปิดนะครับมันก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรกับ damage นะครับอันนี้เตือนไว้สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับตัวน้องนะครับก็จะมี เกจพลังอยู่ตรงนี้นะครับ เกจพลังตรงนี้ก็คือเป็นเกจท่าชาร์จโจมตีของน้องเขานะครับ เวลาเราใช้ท่าชาร์จโจมตีก็จะน้องก็จะเร่งค่าเลือดไหลท่าอะไรได้นะครับ ตรงนี้วิธีการเพิ่มเกจก็คือได้จากการโจมตีธรรมดาเท่านั้นนะครับ จะเพิ่มเกจ1 combo 1รอบจะเพิ่มเกจนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะงั้นถ้าจะให้เกจเต็มคุณต้องใช้2รอบนะครับ skill อาวุธนะครับ skill อาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรก็ตามนะครับ การใช้ skill อาวุธจะออกเหมือนกัน ก็คือเราต้องกดจังหวะเหมือนกันนะครับ การกด skill อาวุธนะครับ คือเรากดปุ๊บ skill อาวุธจะมี จังหวะมาให้เรากดนะครับ ไม่ว่าเราจะใส่อาวุธอะไรก็ตาม ตัวน้องจะกดท่าเหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ว่า skill จากอาวุธ จะบางอันจะไม่ทำงานนะครับ ไม่มีการแก้แอนิเมชันจากการเปลี่ยน skill อาวุธ อาวุธอันอื่นแอนิเมชันออกเหมือนกัน กดจังหวะเหมือนกัน แต่ว่าแค่ skill ของตัวอาวุธอาจจะไม่ติดในบางอาวุธนะครับ การกดท่าไม้ตายของน้องเขาคือกดไม้ตายปุ๊บน้องจะเข้าโหมดเต้นแล้วหลังจากนั้นเราก็กดให้ตรงจังหวะนะครับ
要跟上节拍哦。
วิธีสังเกตให้ตรงจังหวะนะครับ ให้เส้นไปอยู่ตรงเส้นตรงขอบนะครับ ให้คุณสังเกตตรงเวลาปุ่มอ่ะ มันจะมีเส้นที่เป็นเส้นทึบแล้วก็เส้นบางนะครับ ให้เส้นอ่ะมันไปอยู่ตรงประมาณเส้นบางนะครับ แล้วคุณค่อยกด ถ้าน้องกด perfect น้องจะมีเสียงตี เครื่องดนตรีอ่ะ มันจะมีเสียงกระดิ่งแก๊กๆนิดนึงนะครับ อันนั้นคือมันจะบอกว่าโอเค ตรงเนี้ยเรากด perfect ถ้ากดแล้วไม่ติดก็คือคุณกดไม่แม่นนั่นเองนะครับ แล้วก็พอกดไม้ตายปุ๊บ limit ของ การเลื่อนไหลปกติถ้ากาซิโอทำมันจะได้5นะครับ ถ้ากดท่าไม้ตายของน้องเขาน้องจะเพิ่ม limit ขึ้นไปอีก 2 กลายเป็น 7 นะครับทำให้ damage แรงขึ้น แล้วก็ระหว่างที่อยู่ในท่าไม้ตายการทำจังหวะไม้ตายต่างๆ ก็จะเพิ่ม damage มากขึ้นด้วยนะครับ
准备好了。快笔，臣服于我！太虚之握，是我会全力以赴。对不住了，尽情舞蹈吧，在音乐停歇之前。哎，对不住了。咻！喂，别跑！
โอเค เรามาดู เรื่อง ความสามารถอื่นๆของน้องเขานะครับ ความสามารถของตัวละครนะครับในแง่ของระดับของตัวละครนะครับ ตัวละครน้องมาจะเริ่มมาที่ระดับ A นะครับ ระดับ A ความสามารถในการทำ damage ก็จะอยู่ที่ 70อยู่ที่ประมาณ damage นะครับ damage ถ้าเป็นตัวละครเริ่มระดับ A damage โดยถ้าเป็น full set นะครับ damage จะอยู่ประมาณ 8 ล้านกว่าๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอเป็นระดับ S SS แล้วก็ 2S 3S นะครับระดับที่แนะนำในการทำ damage ในการใช้น้องทำ damage จะอยู่ที่ระดับ S นะครับแค่ระดับ S ก็ถือว่าเพียงพอ เพราะว่าระดับ S damage น้อยกว่าระดับสูงสุดอยู่แค่ 10%นะเพราะงั้นถ้าใครไม่ได้แบบมีเซตเยอะมีของเยอะแยะ แค่ระดับนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะ อ่ะต่อมาเรื่องอาวุธนะครับ เรื่องอาวุธนะครับ เรื่องอาวุธ อาวุธประจำตัวเป็นอาวุธที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ อาวุธประจำตัวจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ ส่วนอาวุธอื่นๆนะครับ ที่ไล่ลงมาอาวุธของตัวละครอื่นที่แนะนำให้เล่นนะครับ ก็จะเป็นอาวุธของน้องแมวนะครับ อาวุธประจำตัวน้องแมวนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าแอนิเมชันของตัวละครถ้าเราเปลี่ยนอาวุธแอนิเมชันจะออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการ skill การ buff ของอาวุธอ่ะมันจะดีถ้าเป็นอาวุธของแมวนะครับ เพราะงั้นก็เล่นอาวุธของแมวจะดีกว่า นะครับ แล้วก็อาวุธรองลงมาถ้าจะเล่นก็จะมีอาวุธประจำตัว 5 ดาว แล้วก็ประจำตัวหนูไอนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็มี ของอาวุธฟรีนะครับ อีกชิ้นหนึ่งอันนั้นก็สามารถเอามาใส่ได้ damage ก็ลดลงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ถ้าไม่มีงบจริงๆ ใช้อาวุธฟรีถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเซตซิกมาต้านะครับ อันนี้จะมีปัญหาเซตซิกมาต้าที่ดีที่สุดจะเป็นเซตประจำตัวของเขา เซตอื่นๆ ถ้าเป็นสายฟรีเซตที่แนะนำคือเซตดีเลกจากที่ test มาหลายๆเซตเซตดีเลกจะเป็นเซตที่ดีที่สุดนะครับ บางคนจะบอกว่าเอ้ยมันมีเซตสายเลือดไหลอยู่พวกเซตโฮมกับเซตแดคูล่าไป test เราเป็นยังไงนะครับโฮมเทียบกับดีเลกดีเลกแรงกว่านะครับ แล้วก็แดคูล่าเทียบกับดีเลกดีเลกก็แรงกว่านะครับ ถ้าโฮมกับแดคูล่าเทียบกันนะครับโฮมจะดีกว่านะครับ แต่ว่าเซตโฮมมันต้องเป็นกาชา ก็เลยไม่ค่อยแนะนำส่วนเซตแดคูล่าสามารถสร้างได้ แต่ถ้าเทียบ กับผู้เล่นใหม่ก็จะแนะนำเป็นเซตแดคูล่าครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าแล้วก็จะเป็นดีเลกไปเลยจะดีกว่านะครับ นี่คือ skill ของเขานะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆครับเรื่องความสามารถในการ buff อื่นๆ เรื่องทีมของเขานะครับ ทีมที่ดีที่สุดในการเล่นของน้องเขาก็จะเป็นทีมแบมกับกาซิโอคู่กัน อันนี้เป็นทีมดีที่สุดนะครับ ทีมอื่นๆถ้าคุณเปลี่ยนแครอลเปลี่ยนจูกัสเหลียง เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับสลับอาจจะเป็นแบมแครอลแบมจูกัสเหลียงแครอลกับ น้องกาซิ จูกัสเหลียงกับกาซิ จูกัสเหลียงกับ แครอลหรืออะไรก็แล้วแต่ damage จะลดลงประมาณ 70% ในทุกระดับนะครับ แต่ละตัวมันจะลดลงไม่เท่ากันนะครับ แต่ทีมที่ดีที่สุดคือคู่กับแบมกับกาซิคู่กันเท่านั้นได้แค่ทีมเดียวนะครับ เล่นทีมอื่นไม่ได้ ตัวละครตัวนี้ถ้าโอเค อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดของตัวละคร Susannah นะครับผม โอเคสำหรับในท้ายนี้นะครับแอดขอให้สรุปคะแนนของตัวน้องครับ ของ Susannah แอดขอให้คะแนนอยู่ที่ 5.5 คะแนนครับ สาเหตุที่ให้คะแนนน้อยนะครับ เพราะว่า 1 ตัวละครน้องค่อนข้างเฉพาะสายพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นจากการคาดเดานะครับแอดคาดเดาว่าตัวน้องจะเป็นตัวละครที่จะโดดเด่นเฉพาะแผ่นนี้แผ่นเดียวหลังจากนั้นอาจจะเป็นตัวละครสายเฉพาะทางมันเลยทำให้อาจจะไม่คุ้มค่า สำ <coughs> หรับคนที่เข้ามาเปิดกาชาเพื่อจะเอาตัวละครตัวน้องนะครับ ก็มันอาจจะมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะข้ามน้องไปก็มีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ Membership นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุน ช่องนะครับ ให้ช่องยังคงมีเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆ อยู่ต่อไปนะครับขอบคุณ Membership ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะอย่าลืมนะฮะ 2Cheap Topup นะครับร้านรับเติมเกมในราคาถูกนะครับ มีทั้งการเติมเกมผ่านระบบ UID และ ID Password นะครับ ตัว rate ราคาขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับสำหรับใครสนใจที่อยากจะเข้าไปติดต่อกับทางร้านค้านะครับ ลิงก์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้ทั้ง Facebook Fanpage และ Line แอดนะครับ สามารถกดลิงก์ทางด้านใต้ description เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลยสำหรับวันนี้ การซีรีส์สรุปตัวละครของตัวละครตัวนี้ Susannah ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคน